แต่พี่แม่งโคตรไม่เห็นด้วยเลยกับการที่แม่งมีอยู่ของบัตรทองตอนเนี้ยพี่แม่งอยากยกเลิก กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องของพี่หมอโอ๊คอีกแล้วนะฮะคลิปนี้แม่งเสี่ยงดราม่าว่าจะไม่แตะต้องเรื่องไอ้พวกนี้แล้วนะแต่ไม่เป็นไรเราจะพูดแบบ safe safe แต่น่าจะโดนประชาชนลงตีนอยู่อ่ะวันนี้อยากจะมาคุยเรื่องที่แบบเป็นประเด็นเว้ยมันมีหมออยู่คนนึงเว้ยนะก็ออกนอกวงการไปนานแล้วนะก็ไม่ได้อยู่ในระบบจริงๆเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ว่าได้สัมผัสอะไรจริงมากมากน้อยแค่ไหนพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตัวเองแต่พี่ก็เคยอยู่ในระบบมาก่อนเว้ยก่อนที่จะออกมาข้างนอกก็เออผ่านเห็นมาแล้วว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆของพี่ที่อยู่ในระบบอยู่มันก็ยังปวดทุกวันอยู่มันก็บ่นให้พี่ฟังทุกวันอ่ะมันมีปัญหาเล็กน้อยเว้ยเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคบัตรทองมันก็เป็นโครงการที่ดีนะเอาบทในมุมของพี่นะแค่พี่คนอื่นหมอคนอื่นพี่ไม่รู้นะแต่พี่แม่งโคตรไม่เห็นด้วยเลยกับการที่แม่งมีอยู่ของบัตรทองตอนเนี้ยพี่แม่งอยากยกเลิกยกเลิกเพื่ออะไร reset ใหม่ตั้งใหม่คือรักษาฟรีอ่ะพี่เห็นด้วยโอเคมากๆเลยกับการรักษาฟรีแต่พี่อยากจะแยกให้ละเอียดขึ้นนิดนึงเช่นสมมุติโรคที่เป็นแบบไม่ได้เกิดจากความจงใจของมนุษย์ที่ทำให้มันเป็นโรคนึกออกใช่ป่ะเช่นมะเร็งลำไส้กลืนกันหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้พวกเนี้ยไส้เลื่อนอย่างเงี้ยเฮ้ยวันดีคืนดีกูจะรู้ไหมว่ากูจะเป็นมันไม่รู้เออดังนั้นอ่ะโรคนี้ก็คุ้มครองในสิทธิสามสิบบาทไปแต่มันจะมีบางโรคเว้ยที่มันเกิดจากพฤติกรรมของคนไข้เช่นอะไรความดันเบาหวานไขมันอ่าถุงลมโป่งพองอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยรู้สาเหตุรู้สาเหตุนะเว้ยว่ามันเกิดจากพฤติกรรมของพวกเราที่ทำให้มันเกิดโรคเฮ้ยโหหมอได้เกิดพฤติกรรมอย่างเงี้ยไม่ให้โอกาสเขาเลยหรอมาถึงปุ๊บเก็บตังค์เลยเฮ้ยก็บอกนี่ไงว่าให้สิทธิ์ก่อนเช่นนี่ยกตัวอย่างนะแบบเคาะกันในวัยคือพี่อยากให้แบบคนที่ฟังคลิปเนี้ยเข้ามาลองคอมเมนต์หน่อยแล้วก็ brainstorm กันสักนิดนึงว่าเฮ้ยเห็นด้วยกับพี่หรือคัดค้านจากพี่แล้วให้เหตุผลสักหน่อยถ้าเกิดคิดแย้งแล้วให้เหตุผลอ่ะเราแชร์กันได้นะเราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกเว้ยแต่ถ้าเกิดเข้ามาด่าอย่างเดียวอ่ะกูด่ากลับนะกูบอกก่อนนะทีนี้ลองคิดตามสมมติเราบอกว่าเป็นความดันเบาหวานไขมันพวกนี้เกิดจากพฤติกรรมคุณต้องคุมอาหารออกกำลังกายนู่นนั่นนี่ใช่ไหมบางคนบอกว่าก็โอ้โหมันเพิ่งจะเริ่มเป็นน่ะพฤติกรรมมันปรับกันยากให้โอกาสก่อนหนึ่งปีถ้าเกิดสมมุติหนึ่งปีรักษาปรับพฤติกรรมได้ตามที่คุณหมอแนะนำในทุกอย่างก็รักษาฟรีไปแต่ถ้าเกิดขึ้นปีที่สองแล้วทำเกณฑ์วินิจฉัยเลยทำ criteria มาเลยว่าถ้าเกิดไม่ทำตามที่หมอบอกเช่นไม่เปลี่ยนพฤติกรรมให้ยาไปไม่ยอมกินอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยมันสมควรหรือยังที่เราจะต้องมีการแชร์กันจ่ายกับคนไข้เช่นปีที่สองคนไข้อาจจะจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังคงปรับพฤติกรรมไม่ได้ยังคงทำอย่างนี้อยู่ปีต่อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งไม่คุ้มครองสิทธิการรักษาอันนี้ที่พี่คิดไว้เป็นทีเทียนะในกรณีที่เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมอันนี้แค่แบบคิดเร็วๆแค่คิดเร็วๆแต่จริงๆอ่ะอาจจะต้องแบบนั่งประชุมกันยาวเลยว่าเฮ้ยโรคใดบ้างที่มันเกิดจากพฤติกรรมเราจริงๆที่พอเรารักษาไปแล้วเขาไม่ให้ความร่วมมือในการรักษามันเลยไม่หายอ่านี่คือประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองที่พี่เจอเว้ยโอ้โหมีเพจออกมาแฉกันเยอะแยะมากมายนี่ตามนี้ เฮ้ยมีคนรับยาเว้ยอันเนี้ยยังดีนะรับยาคืออารมณ์เหมือนกับว่า มีความคิดว่าไม่อยากกินยาแต่เหมือนกับโดนครอบครัวบังคับให้ไปรักษาเว้ยนึกออกว่าได้ยามาเป็นไงฉีกฉลากทิ้งโยนลงโถส้วมบ้าไปแล้วยาพวกนั้นภาษีใคร ทุกคนภาษีพี่ด้วยภาษีทุกคนเลยที่จ่ายนึกออกว่าแทนที่มันจะเอามาใช้รักษาให้ถูกต้องเฮ้ยคุณเอาเงินภาษีพวกเราไปอ่ะแล้วทิ้งขว้างอย่างเงี้ยเออดังนั้นการที่มีคนบอกว่าเฮ้ยคนไข้ไม่รักชีวิตคนที่ให้ยาไปแล้วไม่ยอมกินยาคิดว่ามันรักชีวิตป่ะอ่ะคิดแค่ง่ายๆแค่นี้พอพี่รู้คนป่วยอ่ะไม่มีใครอยากมาโรงพยาบาลหรอกเออไม่มีใครอยากเจ็บป่วยหรอกอยู่ดีสุขภาพแข็งแรงใครก็ชอบ <laughs> พี่ก็ช่วยเช่นกันแต่ให้ยาไปแล้วกรุณากินด้วยเออไม่ใช่เอาไปทิ้งนี่นี่ยังดีนะนี่คือยังดีนะหนักกว่านี้ครับ โอ้นี่เลยขอบคุณที่เขามาช่วยแชร์กัน มันมีกระบวนการนี้อยู่จริงเว้ยการที่เอายาไปขายต่อ อันนี้เหี้ยมากแต่มันมีจริงที่ให้ผู้ป่วยอ่ะรับยาเบิกมาแล้วเอายาไปขายต่อเห็นป่ะกรณีเนี้ยในข่าวเห็นป่ะเขาบอกว่ารับยาพ่นมานู่นนี่เฮ้ยยาแพงนะเว้ยยาพวกเนี้ยแล้วเอาไปขายแต่มันมีกระบวนการที่มากกว่านั้นเว้ยเช่นพวกกลุ่มยาความดันเบาหวานไขมันหรือว่ายาอะไรพวกเนี้ยที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังแล้วเขารับยามาลองนึกสภาพเมื่อกี้ไอ้คนแรกใช่ไหมยาเป็นปึ้งเลยแล้วถ้าเกิดเขาสะสมไปเรื่อยๆแล้วเขารวบรวมคนคือไม่ได้ดูถูกการศึกษาหรืออะไรแต่มันมีจริงๆในกลุ่มคนรากหญ้าที่เหมือนกับว่ามีกลุ่มนายทุนไปกว้านซื้อเหมือนซื้อเสียงเลยจ่ายยาไปเพื่อให้คนกลุ่มเป็นโรคเรื้อรังแบบเนี้ยเอาเงินสดไปเหมือนกับซื้อยาต่อผู้ป่วยอะแล้วให้เขารับยามาแล้วก็ซื้อยาต่อแล้วก็เอายากลุ่มเนี้ยเอาไป turn ขายต่อให้กับกลุ่มเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่ตามคลินิกเฮ้ยเงินใครภาษีพวกแกนะเว้ยภาษีพี่ด้วยคิดดีๆว่ามันยังจะควร support อยู่ไหมพี่ถึงบอกว่าเวลาโครงการเนี่ยเวลาคิดมาพี่ไม่ได้บอกว่าห้ามไม่ให้มีเลยพี่ยังคงสนับสนุนให้มันมี support การรักษาฟรีในกลุ่มคนที่มันจำเป็นต้องใช้แต่กลุ่มคนที่ไม่ค่อยรักตัวเองแบบเนี้ยเอายาไปเอายาไปขายต่อมาเข้าข่ายทุจริตหรือเปล่านะดังนั้นที่ท่านสมศักดิ์นะฮะนี่เลยบอกว่า โครงการนี้ตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดมีงบหายไป สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเออเรื่องนิดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวงบหาย สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นับก่อนว่ากระทรวงสาธารณสุขอะงบที่เข้าสปสชบัตรทองอะกี่บาท สองเปอร์เซ็นต์ นี่หายไปเยอะเลยนะเว้ยดังนั้นต้องบอกว่าตอนนี้ตัวเลขอะตามโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอพวกนี้เขาโชว์บทกันหน้า Facebook กันเยอะแยะอยู่แล้วว่างบมันไม่พอ จ่ายเงินหมอยังตกเบิกเลยเห็นป่ะเงินจะรักษาคนไข้ติดตัวแดงคลินิกบัตรทองทั้งหลายทุกวันนี้เขาแทบจะไม่อยากจะรับแล้วเพราะอะไรสปสชไม่จ่ายตังค์เมื่อเงินมันไปไหนอ่ะเงินมันไม่พอเห็นป่ะเพราะว่าเรากำลังเสียงบ ในการดูแลคนไข้ที่ไม่จำเป็นไปเยอะมากเว้ยดังนั้นพี่แค่รู้สึกว่าโรคร้ายแรงดูแลไปจ่ายฟรีรัฐรับผิดชอบให้เป็นมะเร็งมะเร็งดีจัดการไปแต่ถ้าเกิดเป็นโรคเรื้อรังแล้วไม่มีความพยายามที่จะช่วยกันรักษาเลยพี่ว่าไม่น่า support อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าใครฟังแล้วรู้สึกคิดเห็นเห็นด้วยเห็นแย้งอะไรตรงไหนอ่ะลองคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะมาลอง brainstorm แชร์กันดูเผื่อไม่รู้มันอาจจะเป็นประเด็นดังหรือไม่ดังก็ไม่รู้อ่ะแต่อย่างน้อยพี่รู้สึกว่าการที่ประชาชนทุกคนอ่ะลองช่วยกันออกความเห็นอ่ะช่วยออกแบบไม่รู้สิเผื่อคนที่เขามีอำนาจเขาผ่านมาเห็นพวกนี้เขาอาจจะมีการผุดไอเดียแล้วก็เอาไปปรับปรุงใช้ก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่คิดอ่ะคือพี่อยากคิดอยู่หลักความจริงเว้ยแพทย์อ่ะเราก็อยากรักษาคนไข้ให้หายแหละนึกออกใช่ปะแต่คนที่มันจำเป็นจะต้องรักษาให้หายจริงๆอ่ะบางทีงบมันไม่พอแต่งบกลับไปเสียกับกลุ่มคนที่เราก็อยากให้หายคุณป้าครับลดหวานให้หมอหน่อยคุณป้าครับลดเค็มให้หมอหน่อยคุณป้าครับออกกำลังกายให้หน่อยแต่สิ่งที่พี่บางทีได้รับกลับมาก็คือก็ทุเรียนมันอร่อยอะหมอเออก็โอ้โหคุณป้าอร่อยแต่เบาหวานคุณป้าแบบน้ำตาลขึ้นไปสามสี่ร้อยแล้วนะคุณป้าอีกนิดนึงคือคุณป้าจะตายแล้วนะเออคุณป้าก็ยังเลือกที่จะไม่ปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองสิ่งที่พี่เคยเจอนะเว้ยคนไข้ชอบบอกว่าก็อาการมันยังไม่มีอ่ะเออนี่จะบอกว่ามีคลิปนี้เลยครับ พี่เพิ่งคุยกับน้องชาโลคอสคอสเพย์ไปนี่น้ำตาลขึ้นสูงไตรกลีเซอไรด์เว้ยไตรกลีเซอไรด์ สามพัน น้ำตาลหกร้อยเชี่ยรอดมาได้ไงวะก็เขาบอกว่ามันมีอาการคือเขาเคยมาทำกับพี่เว้ยเคยเจาะเลือดปั่นมาแล้วอะเลือดมันขุ่นมากเนี่ยแบบเนี้ยเลือดมันขุ่นแบบสมูทตี้อะเฮ้ยมันควรจะอุดเส้นเลือดตายไปนานแล้วเว้ยแต่ว่ามันยังรอดถือว่ามันมีบุญมากๆนะเว้ยพี่เตือนไปแล้วว่าให้ไปตรวจสุขภาพไปทำนู่นทำนี่แต่มันก็แบบคิดว่าอาการยังไม่มีไงจนกระทั่งมันเข้าโรงพยาบาลอยากฟังเต็มๆฟังคลิปนั้นเอานะครับเดี๋ยวพี่จินตนาการตามให้ดินี่เลย พี่ขอปิดแบรนด์นะแล้วก็ไม่ต้องสนใจอีอีคำข้างล่างนะครับนี่เปิดประสบการณ์ใหม่ปะโทนี่แหละเดี๋ยวจะเปิดประสบการณ์ใหม่ของทุกคนให้ดูนะครับประสบการณ์ที่ว่านี้คืออะไรให้จินตนาการว่ากล่องเนี้ยคือร่างกายเลยเว้ยคือร่างกายของพวกแกแล้วข้างในเนี่ยอ่ะกล่องที่เปิดได้โอเคป่ะพี่เปิดกล่องได้ สมมติพี่แอบเปิดพี่ยัดลูกโป่งใส่ในเห็นแบรนด์ป่ะวะไม่รู้อ่ะโอเคเอาว่าพี่เปิดกล่องได้พี่เอาลูกโป่งอ่ะใส่ไปข้างหลังสมมติข้างในตอนนี้อ่ะตรงนี้คือลูกโป่งนะ ทุกคนมองเห็นลูกโป่งป่ะ ไม่เห็น พี่ปิดไว้แล้วพี่อ่ะแอบต่อท่อไว้พี่สูบน้ำเข้าไปสูบน้ำเข้าไปสูบน้ำเข้าไปตอนเนี้ยทางบ้านเห็นกล่องเนี้ยรู้ไหมว่าตอนเนี้ยพี่อ่ะลูกโป่งใหญ่แค่ไหนไม่รู้ใช่ไหม พี่สูบไปเรื่อยสูบไปเรื่อย นี่กล่องกระดาษ ถ้าลูกโป่งแตก น้ำไปไหน โผล่โดนกล่องอ่ะถึงตอนนี้เราจะรู้ไหมว่าลูกโป่งแตกแล้วรู้สิน้ำมันเจิ่งนองไหลมาตามกล่องตามอันนี้ เหมือนเลยคุณป้าความดันโลหิตสูงอีเนี่ยกำลังแทนแบบความดันในในหัวของคุณป้าคุณตาคุณยายอ่ะนึกออกว่าตอนที่มันกำลังโป่งขึ้นน่ะไม่รู้ก็ไม่มีอาการไงรู้อีกทีคือแตกไปแล้วเห็นป่ะกล่องเปียกเหมือนร่างกายอ่ะอัมพาตครึ่งซีกอัมพาตทั้งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่อาการมันออกแล้วแล้วคิดสภาพลูกโป่งอ่ะลูกโป่งที่มันแตกไปแล้วเอากลับมาได้ป่ะเฮ้ยพังแล้วพังเลยนะเว้ย ดังนั้นระหว่างที่จะซ่อมลูกโป่งให้แตกแล้ว ให้กลับมาคิดว่าจะเหมือนเดิมป่ะกับป้องกันไม่ให้ลูกโป่งมันโป่งไปมากกว่านี้ ดังนั้นอ่ะโรคที่เขาเรียกว่าไม่เห็นอาการอ่ะมันไม่ได้แปลว่าโรคมันไม่เกิดขึ้นนะเว้ยโรคอ่ะมันเกิดแต่ว่าเราอ่ะไม่ใส่ใจเหตุผลทำให้คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทั้งหลายไม่ได้รู้สึกตระหนักและอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้เว้ยซึ่งพี่คิดว่าไม่รู้อ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งคิดกันเว้ยว่าจะทำยังไงให้เขาอ่ะตระหนักแล้วเห็นพฤติกรรมยังไงต้องลงไปสอนให้มากขึ้นเหรอทำสื่อโซเชียลให้มากขึ้นเหรอหรือไม่รู้แต่ทุกวันนี้ที่พี่ทำ YouTube อยู่อ่ะเพราะว่าพี่ต้องการปรับพฤติกรรมเด็กๆทั้งหลายที่ดูพี่อยู่เว้ยเพราะเด็กเหล่านี้จะโตเป็นผู้ใหญ่ไม้อ่อนพี่มองว่าดัดง่ายไม้แก่มันดัดยากดังนั้นพี่รู้สึกว่าแบบอ่ะโอเคคุณลุงคุณป้าก็เดี๋ยวค่อยๆรอเปลี่ยน gen แล้วกันเพราะว่าถ้าพี่ลงไปพูดอ่ะส่วนใหญ่พี่ก็โดนประมาณเนี้ยไม่อยากไม่อยากทำตามอ่ะก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มา สี่สิบ ห้าสิบ ปีไม่เห็นเป็นไรเลยแต่วันที่เป็นอ่ะมันก็เป็นไงดังนั้นพี่ลงมากับกลุ่มน้องๆดีกว่าให้น้องเติบโตไปอย่างแบบรู้ตระหนักอะว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำดูแลสุขภาพตัวสักหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ได้แก่ตายเอานี่แหละคือเหตุผลที่พี่บอกว่าทำไมพี่ไม่อยากให้มีบัตรทองในระบบปัจจุบันเว้ยแต่เอามา reset บัตรทองใหม่ได้ไหมแบบ reset เงื่อนไขในการใช้อะว่าแบบเออแบบไหนคือฟรีแบบไหน support ช่วยกันจ่ายนู่นนั่นนี่แล้วมันจะเกิดประโยชน์กับทุกคนเว้ยอย่างน้อยคือเขาควรตระหนักตรงนี้แต่ว่าเฮ้ยโรคเหล่านี้ถ้าเกิดจากพฤติกรรมเขาถ้าเขาไม่แก้พฤติกรรมเขาจะต้องเสียเงินเพิ่มนะเว้ยเออเพราะถ้าเกิดสุดท้ายคือเส้นเลือดแตกในสมองภาระลูกหลานนะติดเตียงขึ้นมาใครดูแลก็ต้องครอบครัวแหละซึ่งพี่เคยเจอบ่อยมากๆที่บางทีผู้ป่วยติดเตียงแบบเนี้ยมีลูกๆหลายคนที่มันไม่ได้กตัญญูขนาดนั้นเว้ยพ่อแม่เป็นปุ๊บปล่อยทิ้งเลยแล้วก็ปล่อยแค่นึงอย่างนั้นอ่ะบางทีปล่อยตายเลยก็มีเคยเจอมาแล้วนี่คือสภาพความเป็นจริงของประเทศเราถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไปใต้คลิปดูขอคุยกันแบบมีเหตุผลนะรับฟังรับฟังหมดพี่จะไม่เถียงด้วยแต่ว่าอยากรู้เหตุผลเสียว่าใครคิดว่าจ่ายฟรีเหมือนเดิมเพราะอะไรหรือ support กันจ่ายด้วยเงื่อนไขอะไรแบบไหนลอง brainstorm กันดูนะแต่อย่าลืมถ้าใครไม่ฟังคลิปจนจบแล้วเปิดตัวด่าก่อนหรือกูด่ากลับนะบอกให้ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดจำไว้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ